คอยดูนะ ถ้าผลผลิตออกมาเมื่อไหร่ฉันจะเลี้ยงคนทั้งโลกเลย
โอ้โห แค่ตัวเองเอาไม่รอดเลย ได้
ทำไมจะไม่ได้ ดูถูกเกินไปแล้ว
เฮ้ยมาเก็บอุปกรณ์กันดีกว่าวะ แหมชักช้าจริงๆเลย สวยที่สุด เก็บเอง
โอ้ย
เย็นนี้มัน เฮ้ย ของครบเปล่าวะ เดี๋ยวโดนคุกโกด่าไปดูดิ เฮ้ย หายไปไหนนะ โอ๊ย เฮ้ย เป็นไรวะ เฮ้ย ใครวางค่านี้เนี่ย เป็นไรเปล่าเดี๋ยวไปหาแม่ โอ้ยเจ็บ เฮ้ย ช่วยหน่อยดิเร็ว
นี่เป็นเพราะขาดความระมัดระวังในการเก็บเครื่องมือการเกษตร น้องๆทุกคนต้องระมัดระวัง จะได้ไม่เกิดอันตรายและบาดเจ็บแก่ผู้อื่น
พวกเราต้องร่วมมือกันให้โรงเรียนของเราปลอดภัย